เจาะลึกถึงสาเหตุการเกิดฝ้าที่แท้จริงที่เราเคยเข้าใจผิดกันมาตลอด ก่อนหน้านี้เราเคยเชื่อมาตลอดว่าฝ้าเกิดจากเซลล์สร้างเม็ดสีเมลาโนไซต์ตัวนี้ทำงานผิดปกติ ดังนั้นสารออกฤทธิ์ลดฝ้ากระส่วนใหญ่ที่เรารู้จักกันมักจะเป็น anti-tyrosinase ซึ่งจะยับยั้งการทำงานของเซลล์สร้างเม็ดสีตัวนี้ ไม่ว่าจะเป็น arbutin kojic acid hydroquinone แต่จากงานวิจัยปีล่าสุดพบว่าฝ้าไม่ได้เกิดจากเซลล์แค่ตัวเดียวทำงานผิดปกติ แต่เป็นการสมรู้ร่วมคิดของเซลล์และโครงสร้างผิวหลายส่วนที่พร้อมใจกันรวนทั้งระบบ ซึ่งนอกจากเซลล์สร้างเม็ดสีแล้ว ยังมีผู้สมรู้ร่วมคิดเพิ่มเติมที่ทำให้เกิดฝ้าได้ดังนี้ ผู้ร้ายที่หนึ่งเซลล์อักเสบ mast cell ในผิวของคนที่เป็นฝ้าเนี่ยจะมีเซลล์พวกนี้เยอะมากผิดปกติ ซึ่งจะคอยปล่อยสารอักเสบ เหมือนคนที่คอยจุดไฟเผาโรงงานผิวของเราตลอดเวลาทำให้ทุกอย่างยิ่งรวน และผู้ร้ายที่สองก็คือเส้นเลือดฝอยที่งอกมากผิดปกติ ซึ่งจะคอยทำหน้าที่เป็นท่อส่งเสบียงขนาดใหญ่ ป้อนวัตถุดิบให้โรงงานผลิตฝ้าอยู่ตลอดเวลา ยิ่งเลี้ยงฝ้าก็ยิ่งโต และผู้ร้ายที่สามนั่นก็คือ ฐานรากพัง ซึ่งพอฐานรากพังแล้ว เม็ดสีที่ควรจะอยู่แค่ชั้นบน ก็จะรั่วไหลลงไปกองที่ผิวชั้นลึกทำให้เกิดฝ้าดื้อยา กลายเป็นฝ้าลึกที่รักษายังไงก็ไม่หาย เห็นไหมคะว่าการเกิดฝ้าเนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องการสร้างเม็ดสีที่เกิดจากเซลล์แค่ตัวเดียว แต่มันคือระบบนิเวศของผิวที่รวนทั้งระบบ การทาครีมที่จัดการแค่เซลล์สร้างเม็ดสีแค่อย่างเดียว ก็เลยได้ผลที่ไม่ค่อยน่าพอใจ ดังนั้นสำหรับคนที่เป็นฝ้าเราจะต้องดูแลผิวแบบองค์รวม ทั้งลดการอักเสบ ซ่อมฐานราก ลดเส้นเลือดที่งอกผิดปกติ และปกป้องผิวไปพร้อมๆกัน ถ้าอยากรู้ว่าเราเนี่ยควรจะดูแลจากจุดไหนก่อน ให้กดติดตามช่องนี้เอาไว้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาทำคลิปวางแผนการดูแลฝ้าไปพร้อมกัน